คุณหมอดูปุ๊บคุณหมอแจ้งบอกว่าตาของเราอ่ะมันแก้ไขอะไรไม่ได้ถ้าจะแก้ก็ต้องเหมือนเดิมเราก็คืองงค่ะเพราะว่าเราตั้งใจมาทำให้มันสวยขึ้นเราไม่ได้ตั้งใจมาทำให้มันแย่ลงถ้าแก้ไม่ได้ทำไมคุณหมอไม่แจ้งตอนแรกเออว่ามันจะออกประมาณนี้นะเออหน้าเราเป็นกระดูกหน้าเราถ้าแก้ไขไปก็เหมือนเดิมก็คือทำไมไม่แจ้งเราก็คือจุดประสงค์เราก็คือมาทำให้มันสวยขึ้นแต่ไม่ใช่มาทำให้มันแย่ลงสวัสดีค่ะชื่อพี่ติ๋มนะคะ วันนี้มาแก้ตาบนกับคุณหมอชัดปัญหามาจากที่ว่าคลินิกเดิมทำตาให้เราไม่เท่ากันข้างขวาจะเป็นเหมือนสระอิข้างซ้ายก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งก็ได้มีโอกาสมาปรึกษาคุณหมอค่ะได้รับคำแนะนำว่าเออให้แก้แบบอย่างที่เราถูกใจอะค่ะ วันนี้มาแก้ตากับคุณหมอชัดค่ะแก้ตาบนทำกับที่อื่นมาค่ะแล้วมีปัญหาเรื่องตาไม่เท่ากันอีกข้างหนึ่งเป็นสระอิอีกข้างหนึ่งก็ไม่มีชั้นตาก็เลยเข้ามาให้คุณหมอจัดการค่ะเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจฝีมือแล้วก็ความละเอียดของคุณหมอคุณหมอก็เลยจัดการแก้ให้อย่างสวยงามเลยค่ะก็ติดตามคุณหมอมานานแล้วนะคะครั้งแรกก็มีการมาแก้จมูกกับคุณหมอแล้วผลงานที่ออกมาก็ค่อนข้างเป็นที่พอใจเพื่อนบ้านก็ทักว่าสวยขึ้นแล้วก็มีปัญหาเรื่องตาบนที่เราอยากแก้บังเอิญมาได้รางวัลที่กดไลค์สูงสุดประจำปีหกสี่เอ่อพอได้ปุ๊บก็จัดการนัดคุณหมออย่างเร่งด่วนตอนที่ทราบว่าได้รางวัลไม่เกินประมาณสองอาทิตย์ค่ะได้วงได้วันแล้วก็คุณหมอก็จัดการแก้ให้ออกมาอย่างสวยงามเลยค่ะถูกใจมากตอนนี้ก็ทุกอย่างเริ่มจะเข้าที่เข้าทางก็ออกมาสวยขึ้นละมุนขึ้นก็มีความที่ดีกว่าเก่าค่อนข้างมากและเราก็พอใจค่ะเราทำตามาประมาณสามปีที่แล้วค่ะแล้วบังเอิญเรารู้สึกว่าตาเราเนี่ย มันไม่เท่ากันมัน ยังไงมันก็ดูไม่สวยค่ะแล้วก็เวลาที่เราจะจ้องมองอะไรแล้วเราก็รู้สึกแบบขัดขัดเขินเขินหลังจากนั้นก็ไม่ติดต่อกับคลินิกเก่าเลยมาติดตามฝีมือของคุณหมอเพราะว่าเราทำจมูกมาแล้วแล้วพอมาได้รางวัลปุ๊บก็บินมาเลยค่ะบินมาอย่างเร็วไวเลยเป็นชั้นตาที่แบบดูแล้วก็ธรรมชาติเวลาที่เราจะมองใครเราก็มองเต็มตาทำสวยขึ้นดูดีขึ้นค่ะมีคนทักมีคนบอกว่าโอเคมันมีชั้นตาขึ้นให้เห็นชัดเจนและชั้นตามันเท่ากันมันมีความละมุนถ้าเราจะแต่งตาหรืออะไรออกมามันก็ทำให้เด่นขึ้นแต่ถ้าเราจะไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้เป็นธรรมชาติก็โอเค Energy Plastic Surgery Clinic